สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MookPrim Channel นะคะ วันนี้ MookPrim มีเรื่องราวของหนุ่มในโลกโซเชียลที่กำลังร้อนระอุ นั่นก็คือแฟนหนุ่มของสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเอง หลังจากที่เขาออกมาโพสต์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องน้องเก้าออกตัวแทนเจนนี่ก็ทำให้ชาวเน็ตเดือด แล้วก็อยากจะรู้ว่าหนุ่มคนนี้ทำไมถึงมาเป็นแฟนของเจนนี่ได้ เขาเคยเป็นใครทำอาชีพอะไร วันนี้ MookPrim Channel มีคำตอบให้นะคะ ว่าเขาเนี่ยเป็นนักมวย แชมป์มวยของลุมพินีด้วย รูปภาพหรือรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามชมในคลิปกันเลยค่ะ
สำหรับหนุ่มเนเงินนะคะ มีชื่อจริงว่าเจตรินศรีสังค่ะ เขาเป็นชาวจังหวัดพัทลุง อดีตเนี่ยเนเงินเขาเคยเป็นนักมวยใช้ชื่อในวงการว่าเนเงิน พีเค แสนชัยมวยไทยยิ้ม และเคยได้แชมป์มวยลุมพินีรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ แต่เนเงินเนี่ยตัดสินใจแขวนนวมค่ะ เพราะว่าอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าเมื่ออายุ ยี่สิบสาม ปี เนเงินและเจนนี่เนี่ยเขาเจอกันครั้งแรกที่เวทีมวย โดยเจนนี่โกหกแม่ค่ะว่าไปประชุม ออกหนังสือเองว่าโรงเรียนให้ไปประชุม ซึ่งเจนนี่ก็เคยบอกว่าเห็นเนเงินเนี่ยหุ่นดีมาก เขาเป็นนักมวย แล้วก็เคยถามเจนนี่ว่ามาเชียร์ได้ไหม ถ้าต่อยชนะจะขอเป็นแฟน เจนนี่ก็อยากไปค่ะ เพราะว่าตอนนั้นก็โสดนะคะ กำลังอกหักอยู่พอดี เขาก็มาในช่วงที่อกหัก ก็เลยไปเจอกันที่สนามมวย แถมสาวเจนนี่ยังบอกว่า โอ้โห เนเงินเนี่ยหล่อมาก คิดในใจ ถ้าต่อยแพ้จะทำยังไงน่า สุดท้ายเนเงินก็ต่อยชนะค่ะ เลยตกลงเป็นแฟนกันคบหาเรื่อยมาจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย มี plan แล้วนะว่าจะแต่งงานกันก็คือปีหน้า แต่ต้องเลื่อนออกไปก่อนค่ะ เพราะว่างานกำลังเยอะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเนเงินเขาเคยเจอกระแสข่าวดราม่าหลายครั้งมาก เพราะว่ามีแฟนนะคะ เป็นนักร้องเป็นเจ้าของค่ายเพลง แต่กลับว่าต้องขอซื้อของแบรนด์เนมใส่ทั้งตัว แต่ก็โดนคนว่าอีกว่าของแบรนด์เนมนั้นน่ะอาจจะเป็นของปลอมค่ะ ก็เลยออกมาตอบโต้ กลายเป็นกระแสอยู่พักหนึ่ง และก็ต่อเนื่องเลยค่ะ พอมาถึงเคสของเก้าเกริกพลเนี่ย เนเงินก็ไปคอมเมนต์นะคะ ให้ไปถามพ่อน้องดู แล้วบอกว่าเงิน ห้าร้อย ที่ได้นั้นน่ะมาจากรายการอะไรบ้าง งานนี้ค่ะก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยแห่ไปคอมเมนต์แล้วก็โจมตีหนุ่มเนเงินว่ามาอีกแล้ว จุดๆๆๆไปอ่านเองเลยนะคะคุณผู้ชม